นิทานพื้นบ้าน เรื่อง ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศศิตาเรนู เป็นนักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่สาม คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนม วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่อง ก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ได้ยินชื่อเรื่องแล้วสงสัยไหมคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไร งั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง เมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมา ณ หมู่บ้านตาดทอง เมื่อช่วงฤดูฝนเข้ามาเยือน ผู้คนต่างก็เริ่มเตรียมตัวทำไร่ไถนา เช่นเดียวกับครอบครัวของทอง ชายหนุ่มกำพร้าพ่อ อาศัยอยู่กับแม่สองคน ยาย ลูกชายเจ้านี่ดุน้อ ช่วยเจ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ตั้งแต่พ่อมันตายก็มีมันนี่ล่ะเป็นเสาหลักของเรือน มื้ออื่นวันพระใหญ่ เดี๋ยวสิมาชวนลงไปจั่งหันเด้อ จ้าจ้า วันต่อมา ทองออกไปไถนาตั้งแต่รุ่งเช้า ส่วนแม่ไปทำบุญที่วัด จนตะวันสายโด่ง เขารู้สึกเหน็ดเหนื่อยและอ่อนเพลียมากกว่าปกติ ทั้งยังหิวข้าวมากกว่าทุกๆวัน เพราะปกติแล้วแม่จะมาส่งข้าวเร็วกว่านี้ ไว้พ้อกันใหม่เด้อยาย มื้อนี้ข้อยฟ้าวไปส่งข้าวบักทองมัน นี่ก็สายแล้วล่ะ มันคือสิจ่มหิวข้าวแล้ว ไปดีมาดีเด้อยาย แต่วันนี้กลับมาช้าผิดปกติ ทองจึงหยุดไถนาและมาพักเหนื่อย ปล่อยให้เจ้าทุยกินหญ้าไป มื้อนี้แม่สิปิ้งไก่แซ่บแซ่บกินกับข้าวเหนียวร้อนร้อน คือสิมีแรงหลายน้อ แดดก็ร้อนร้อน คันนาก็ย่างยาก ท่าแม่ก่อนเด้อลูก เอ๊ะ โย่ ยายอันนี้คือนานมาแท้ นี่ก็สวยแล้วเดะ มื้อใดสิมา บ่รู้จักคนหิวข้าวบ่ สายตาของทองก็เหม่อมองไปทางบ้าน รอคอยแม่ที่จะมาส่งข้าวตามเวลาที่ควรจะมา ด้วยความรู้สึกกระวนกระวายใจ ยิ่งตะวันสูงขึ้น แดดก็ยิ่งร้อน ทำให้ความหิวกระหายของทองยิ่งทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ทอง ทองเอ้ย แม่มาแล้ว ท่าโดนอยู่บ่ ท่าจนไส้สิขาดแล้ว เจ้าหะเมาแต่เฮ็ดอิหยังอยู่ รู้บ่ว่ามันเมื่อย มันร้อน และนี่อิหยัง ข้าวก็ก่องน้อยน้อย กินแนวใดมันสิอิ่ม ข้าวก่องน้อยก็น้อยต่อนแต่นแน่นนายเด้อลูก ลองกินเบิ่งก่อน อย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวจ่ม มาช้าก็ช้ายังมาปากดีอีก มาเฮ็ดเวียกตั้งแต่เช้าเช้าแทนที่สิได้กินข้าว คนท่ามันก็ท่าจนสิตายแล้วเดะ ก็มื้อนี้วันพระใหญ่ พระเพิ่นเฮ็ดพิธีโดนแหน่ มันก็บ่คือมื้อธรรมดา บ่ต้องเอาพระมาอ้าง แม่ก็เว้าได้ แม่บ่ได้มาไถนาคือข้อย อย่าเฮ็ดแม่เด้อลูก มันบาป แต่ด้วยความหิว ความเหน็ดเหนื่อย บวกกับความโมโหจนหูอื้อตาลาย ทองจึงไม่ยอมฟังเสียงใดๆ กระทั่งเกิดบันดาลโทสะอย่างแรง คว้าด้ายไม้แอกน้อย เข้าตีแม่ที่แก่ชราจนล้มลง แล้วก็เดินไปกินข้าว เมื่อกินข้าวจนอิ่มแล้ว แต่ข้าวก็ยังไม่หมด ด้วยความที่แม่อัดข้าวมาแน่นกล่อง คือจุกแท้วะ แม่เอาน้ำมากินดู แม่ แม่ แม่ได้ยินอยู่บ่ ยายอันนี้คือมาเงียบแท้ ทองจึงรู้สึกผิดชอบชั่วดี เมื่อคิดได้ ดังนั้นจึงรีบวิ่งไปดูอาการแม่ และเข้าสวมกอดแม่ แต่อนิจจา แม่ได้สิ้นใจไปเสียแล้ว แม่ แม่ ข้อยบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดให้เจ้าตาย แม่ ยกโทษให้ลูกเด้อแม่เด้อ
บุญคุณแม่พ่อ ควรย่อโยกใส่หู อย่าเจ้าจงอย่าคิดสัว ด่าพ่อ ตีแม่ จำจงจำเด้อเจ้า คนป้อนข้าวพระคุณหลายแท้ ยามที่เพิ่นเฒ่าแก่ให้เจ้าดูแล แทนคุณ เนื้ออุ่นแม่ย่านแต่เจ้าหลงผิดให้คนบงการชีวิตแล้วบ่คิดพ่อบาปบุญ ดวงใจเจ้าหลงเชื่อคำเมียผัวแล้วเจ้าก็มาทำสัวต่อผู้ที่มีพระคุณ เฮ็ดให้แม่หายน้ำตาไหลบุญบุญ ระวังไว้เด้อคุณ บาปกรรม
ทองร้องไห้สำนึกผิดที่ฆ่าแม่ของตน ด้วยอารมณ์เพียงชั่ววูบ เขาไม่รู้จะทำประการใดดี จึงเข้าไปกราบนมัสการสมภารวัด แล้วเล่าเรื่องให้ท่านฟังโดยละเอียด สมภารวัดเลยสอนว่า การฆ่าบิดามารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนเองนั้น เป็นบาปหนัก เป็นมาตุฆาต ต้องตกนรกอเวจี ตายแล้วไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเป็นคนอีก มีทางเดียวจะให้บาปเบาลงได้ ก็ด้วยการสร้างธาตุก่อรวมกระดูกแม่ไว้ ให้สูงเท่านกเขาเหิน จะได้เป็นการไถ่บาปหนักให้เบาลงได้บ้าง
ข้าวน้อยข้าแม่โตตายหิวจนตาลายไถนาเหงื่อย้อยโมโหหุนหันจนตะวันสูงลอยฮึดฮัดรอคอยแม่บ่เอาข้าวมา ส่วนแม่ผู้เฒ่าเยาเยาวิ่งยำจนหัวขมำตกคันแท้นา กลัวลูกจะหิวรีบปลิวแล่นมาจวนจะถึงปลายนา อยู่ท้ายปลายดอน
เมื่อทองปลงศพแม่แล้ว เขาก็ขอร้องชักชวนญาติมิตร ชาวบ้าน ให้มาช่วยกันปั้นอิฐก่อเป็นเจดีย์ เพื่อบรรจุอัฐิแม่ไว้ และมีคนเรียกขานชื่อว่า ธาตุก่องข้าวน้อย บ้างก็ว่า ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตราบจนถึงทุกวันนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำดีกับพ่อแม่เมื่อยามที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ดีกว่าไปสำนึกได้เมื่อยามที่ท่านจากไป เกร็ดน่ารู้ ปัจจุบันได้มีการค้นพบธาตุเก่าแก่ที่วัดทุ่งสะเดา บ้านสะเดา ตำบลตาดทอง อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ซึ่งกรมศิลปากรได้สันนิษฐานว่า ธาตุดังกล่าวมีความสัมพันธ์กับนิทานพื้นบ้านเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ โบราณสถานที่สำคัญภายในวัดทุ่งสะเดา ประกอบด้วยเจดีย์ก่ออิฐถือปูน จำนวนสององค์ ตั้งอยู่ใกล้กัน องค์แรกมีสภาพสมบูรณ์ องค์ที่สองเหลือเพียงส่วนฐาน ลักษณะสถาปัตยกรรมของเจดีย์ที่มีสภาพสมบูรณ์นั้น เป็นทรงบัวเหลี่ยมในผังแปดเหลี่ยม ตามแบบศิลปะพื้นถิ่นอีสาน มีส่วนฐานเป็นชั้นหน้ากระดานขนาดเล็ก เรียงลดหลั่นกันรับฐานบัว และมีชั้นคล้ายบัวหงายขนาดใหญ่ ถัดขึ้นมาเป็นบัวแปดเหลี่ยมรับปียอดและฉัตร จึงสันนิษฐานว่า ธาตุวัดทุ่งสะเดา น่าจะเป็นธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ ตามตำนานเล่าขาน เพราะมีขนาดเล็ก คนคนเดียวสามารถสร้างได้ ส่วนธาตุก่องข้าวน้อย หรือพระธาตุตาดทอง บ้านตาดทอง มีขนาดใหญ่พอๆกับพระธาตุอานนท์ วัดมหาธาตุ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่มีรูปแบบเฉพาะตัว บุคคลคนเดียวไม่มีความรู้เรื่องช่างไม่สามารถทำได้ จึงสมควรเรียกขานธาตุก่องข้าวน้อยที่บ้านตาดทองเสียใหม่ว่า พระธาตุตาดทอง หรือพระธาตุถาดทอง ดังนั้น กรมศิลปากรจึงได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานวัดทุ่งสะเดา ในราชกิจจานุเบกษา วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยเจดีย์ที่มีสภาพสมบูรณ์นั้น เป็นเจดีย์องค์ลูก ได้รับการบูรณะครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนเจดีย์ที่เหลือเพียงส่วนฐาน เป็นเจดีย์องค์แม่ ได้รับการบูรณะครั้งล่าสุดในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด